พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประสบกนิกรของพระองค์ท่าน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายนราธร สอนประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยนำสิ่งของพระราชทานมาให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยตามหลักเกณฑ์การพิจารณาจ่ายเงินสำรองจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มีอยู่ทางจังหวัดให้แก่ครอบครัวนายสวัสดิ์สุระอายุ แปดสิบ ปี ผู้ประสบภัยอัคคีภัย บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ที่ สี่ บ้านสามแยกตำบลตาคง อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยของนายสวัสดิ์สุระได้รับความเสียหายทั้งหลัง แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของอัคคีภัย เป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตภัยในครั้งนี้ไปด้วยดี สร้างความปลาบปลื้มให้กับครอบครัวของนายสวัสดิ์สุระ ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยอย่างหาที่สุดมิได้